แล้วจงว่าชาตินี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญ เพิ่มพูนและถาวรราษฎรชาวไทยขั้นพวกคนชาวไทยบอกไกสิทธิ์ให้ไผ กฎหมายไทยสิสมบูรณ์ ก็ย้อนคนของเฮาให้พวกเจ้าควรเจือ เด้อจำ ไว้ โอ้ยละนอ นอ นวลเอ๋ย แม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายบ่เปิดลำนี่เกิดมันบ่ยากบ่เปิดลำเกิดมันบ่ยากบ่อึดบ่อยากก่อนถีบก่อนตีไปยากอย่างนี้กับลำซื่อๆเจ้าอย่าวือมาเสของแข็งเจ้าอย่าวือมาเสของแข็งระวังหอกข่อยแทงมูลดื่มบาดเก่าเฮาเฮาเอาเฮาเอาเฮาเอา เฮาเอาเฮาเอาเฮาเอาก่อนลำเนาแต่พ้องเพียงจังสิหาบ่อนสำคัญบ่มีจักอย่างพวกอยู่ลังฟังเลี้ยวเสียวดีพวกอยู่ลังฟังเลี้ยวเสียวดีก่อนบ่มีคติปานหมอเรียนใหม่หมอลำใหญ่หมอลำใหญ่เคยผ่านเวทีเจ้ากะลำจุดมีเลยตั้งเตียนทานคอยกะผ่านมาแล้วคือกันคอยกะผ่านมาแล้วคือกันเตหักจังบ่ท่านผู้ยิ่งเขาดอกหมอผู้ชายหมอผู้ชายมันมีเตหอกไปปูเหลี่ยมเดียวก็คือสาวมีเที่ยวมีเหมือนทุกอย่างพวกอยู่ลางยังคิดสงสัยพวกอยู่ลางยังคิดสงสัยระวังพระเล็กไหลกับหอกไปปูเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่มือนีลาสีสู่กันย่างถึงใจไผกระนับว่าไผเรียนมาจากพ่อเดียวไก่ต่อขันเลี้ยวต้องตีเลี้ยวไก่ต่อขันเลี้ยวต้องตีแต่สีดีบ่ดีคนฟังเลี้ยวแต่หมอลำแม่ลำเผาลำหันหมอลำแม่ลำเผาลำหันข่อยกะคักคือกันลำมาจนจ่อยแก้มปล่อยลอยแก้มเจ้าปล่อยลอยปล่อยลอยแก้มเจ้าปล่อยลอยมากจากต้อยกะต้อยจากตีกะตีบ่พอใจเปิดมีเจ้าพุ่นมาใส่ก่อนไม่ไม่ต่อดังติงติงก่อนไม่ไม่ต่อดังติงติงบ่คือหมอผู้ยิ่งต่อดังตาบตาบ ตาบตาบ ตาบตาบแล้วปันว่าขอปานสิ้นต้นสองกันจางกันบ่ขั้นเหนียวหินใส่ห่วง อีหนูเอาละวาน เอามาปั่นดีพอน้ำเด้อ เออผู้ละห้าสิบบาท เอ้ยเนาะ เป็นตะตีเพราะว่าเอาหยุดสักก่อนอย่าได้เพิ่งพร เอออีพอสิพาเว้าเจรจากับพี่น้องเฮาทั้งตารางสักก่อนเออยกที่สอง ต่อร่อนกันลงมาหมอลำผู้ยิ่งขึ้นมาเสียงเราก็ดียองยองเฮ็ดอันใดก็คล้องปั่นผ่านมาไร เสียแต่หมอผู้ชายนี่ที่นอนไม่ใหญ่โอ้ยเอาเงินก่อนเอื้อยคอยเอาเงินมาให้ เอา ให้ลำสักก่อน โอ้ยนี่เพิ่นเอามาให้เอื้อยที่ให้ก็จะสิตดล้อหมาไล่ขี่ก็ขี่รถ กุหลาบแดง เออ ไอ้ใบนี่มันต้องเป็นแบ่งสีแดงๆขึ้นมาสั่นกับม่วงๆไปจังสันเลย พ่อมโทษไปจ้างนั่นม้วนไปจ้างดอกไปด่า เออ เออจังสันครับใหญ่โอ้ยผู้ใหญ่ผมคือผู้งามแต่เฮ็ดตอกปอกอยู่ <laughs> โอ้ยผู้มีแต่ผู้งามผู้รางวัลมาให้บอกแค่มือตาเลยบอกให้เพิ่นเอาเงินมาให้อะ เออจังสันเลย ทราบว่าเพิ่นเก่าคือกันครับว่าจะมันเออเอออาจารย์มือยี่บอลว่าจะได้อยู่ เพิ่นก็มาหาเงินคือกันเนี่ย โอ้ยอนุญาตบัตรคำความบ่เล่นเสียสั่งบ่ได้พ่อเสียปอบ่ได้เสียเอาเต่าเอาไปก่อนทราบบัตร เออก็จังเอาเนาะเขาก็สิเอาไว้นี่หลายเก็บไว้ตัวเนาะ โอ้ยว่ามาแต่ไกล นี่ล่ะโจ้ยซะก่อนเด้อพอหาเงินก่อนเด้อลูกเด้อ <laughs> ท่านลูกไปหากับมาปันพอลูกเด้อ หมอลำผู้ยิ่งขึ้นมาเสียงแล้วก็ดียองยองเฮ็ดกันเด็กก็คองปันพาหน้าได้เสียแต่หมอผู้ใส่นั่นที่นอกไม่ใหญ่สิยกแขนยกไหลออกฟอนดกจูหลดพ่อปั่นคนโซ่เว้านำผมว่าหัวกับบ่สังอานี่ปั่นแหงเมากอยแต่ว่าให้เจ้าค่อยฟังบทฟังบาทภาษีจันพาดปาดมวยวันเสาร์เห็นว่าส่งผมงอบ่งามบ่อาจให้ฟังเอาแต่บาทผมปล่อยคำก่อนอย่างแต่เจ้าอยู่นอนนี่ดึกมาจักหน่อยเดี๋ยวนี้บ่ท่านปล่อยแห้งคักปานใดบ่ท่านจักนิสัยบ่ลำโตแม่เราถนัดหยังแน่ศอกซ้ายศอกขวาต้องเบิ่งเสื่องคนตัวมันจังเขาทาพวกอยู่ฟังมีแต่ว่าเอาไม่เอาเลยบ้าบ่แม่นเด้อเว้ยเปิดแล้วสินำแต่หัวคำอยู่ฟังเหลี่ยมฟังลายว่าตัวเป็นผู้ชายนี่ฝ่ายแข็งฝ่ายยอกขึ้นมาแล้วสิตอกบุญปาดจำปีมันก็บ่เขาที่เว้านำผมว่า เจ้าผู้แก้มปลานี่อย่าเฝ้าตกใจ เออข่อยบอกหาคนไว้คักปานนั้นดอกแต่ว่าขั้นเจ้ายอกข่อยก็ฟาดท่านที่แก่สินป้ามีมาเบิ่งบ่เสือ เห็นดังเทือพ่ออยู่เวทีก็บอกกันดีๆก่อนตัวจังแม่นล่ำขอนแก่นเกียสารวันจะงัดออกใส่กันอดเอาก่อนลาฮอดยกหน้ายกนอกยกในจังค่อยเว้าค่อยไขคำพี่คำจอย หรือสิปล่อยฟาดนี่จำจำนี่มันเหลือแต่หำคือความเขาว่าก็แล้วแต่แต่หาก่อนไผก่อนมันบอนไหนมันสำคัญมีบทมีบาทเจ้าก็คนฉลาดเคยผ่านเวทีหูจักสัวจักดีพ่อแห้งแล้วละหูจักแทงหูจักงะจักแสบจักนัวจักเอาลูกเอาผัวรวมเลี้ยงเคียงไรจักแนวหน่อยแนวใหญ่แนวแกนแนวแข็งอันใดผ้ามีแห้งอันใดผ้าลอยมาทั้งใดแล้วก็ปล่อยฝาดยางเต็มเต็ม มาจอยมา คือสิเมดเงินแล้วไว้เอาดอกไม้มาละบัด อ่ะโจไว้ก่อนโจโจไว้ก่อนอย่าเฝ้าดิ่งเฝ้าฮอนไหลถอนหน้าค่ำ ล่ำก็ยังว่าล่ำบ่เป็นเฮ็ดแนวอื่นเออโบราณเพิ่นยังว่าสาสาเดี๋ยวผ้าเหลี่ยมงามคือไว้ไหลนั่นถือม่องว่องไหลถือไข่ผ้าดีแผ่กันคนมันนั่นแผ่แห้งไม่ขั้นแข็งนั่นแผ่บ้าปล่อยผีปล่อยหาแผ่เจ้าของเออว่าย่องย่องคือเจ้าแผ่หวีสาวผู้งามผู้ดีคือเจ้าแผ่หึเจ้าของก็เป็นมันบ่แน่ ล่ำคือกันเออเจ้าแม่นข่อยจังซี่จังสิว่าของตายบ่แม่นนี่ <laughs> ข่อยเป็นมวยซุ่มบ่ข่อยเขียวข่อยวีขั้นเบิ่งผมนี่ตี้ต้องเบิ่งคักๆโบราณเพิ่นยังว่าเบิ่งวัดให้เบิ่งฐาน เบิ่งซุ้มพานนี่จะเบิ่งเน้นน้อยเออเบิ่งเบิ่งสิค่อยๆจะเบิ่งวางขา ตอนนี้อุปมาความดีความชั่ว บ่ต้องเบิ่งไปทั่ววัดว่าอาราม เบิ่งวัดนั้นฐานงามของน้ำสะอาดดีบ่เน้นน้อยหูจักขอปฏิบัติหรือใดหากว่าเน้นน้อยใครของน้ำกสะอาดเปรียบน้ำความฉลาดญาทานเพิ่นสอนดีตอนนี้มีคติจดจำไว้แด่ท่านเบิ่งพ่อเบิ่งแม่จะเบิ่งลูกเบิ่งหลานเออเบิ่งสร้างสิลงทา